สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาดู ไพ่นะคะในหัวข้อที่ว่า ไพ่อยากบอกอะไร นะคะ คิดตั้งนาน คิดว่าจะดูหัวข้ออะไร ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูไพ่กันอยากจะมาแนะนำสำหรับไพ่นะสำหรับคนที่อยากจะซื้อเพื่อมาดูดวงตัวเอง หรือ ฝึกดูดวงคนอื่น แต่แบบไม่ได้อยากได้แบบเดิมนะคะ ที่มันเป็นไพ่แบบมาตรฐานใช่ไหมคะ แนะนำสำหรับไพ่ สำหรับนี้เลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะได้ในแง่ของความสวย แล้วก็พลังงานดีด้วยนะคะ ถึงแม้จะเป็นแบบฝั่งตะวันตก ก็เถอะ แต่จริงๆไพ่ทาโร่ก็เป็นของฝั่งตะวันตกอยู่แล้วเนาะ แต่สำหรับเนี้ยไม่รู้นะคะ อันนี้ส่วนตัวสำหรับแม่หมอเลย แม่หมอรู้สึกว่าเขามีพลังงานไพ่ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ แล้วอ่านง่ายไม่ยากด้วยนะคะ เป็นสำหรับไพ่ที่เป็นมิตร มากๆ อารมณ์แบบ ถ้าใครซื้อมาดู เขาก็จะ เอื้อเอ็นดูนะคะ ให้เราไม่ดูยากจนเกินไป จะพูดว่ายังไงล่ะ เห็นไหมคะ ด้วยหน้าไพ่อะ เราสามารถอ่านง่ายๆนะคะ อ่านได้ง่ายๆ ไม่ได้ยากเลย เห็นไหมคะ และภาพสวยมากๆด้วยนะคะ สำหรับแม่หมอก็คือเป็นไพ่พลังงานดี นะคะ เป็นมิตรด้วยเนาะ แล้วก็มาดูกันว่าวันนี้ พี่ไพ่สำหรับนี้นะคะ อยากจะบอกอะไร ก่อนอื่นเช็คพลังงานคุณกันก่อนนะคะ ว่าพลังงานตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง โอ้ เดวิล หมกมุ่นคุ้นคิดอยู่กับอะไร มีภาระ ช่วงนี้มีภาระเยอะใช่ไหมคะ มีอะไรหลายๆอย่าง คือภาระนะคะ จริงด้วย การงานการเงิน <laughs> เดวิลมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ลึกกันนะคะ ในเรื่องของปัญหา มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลย แล้วมันค่อนข้างหนักหน่วงด้วย เอาเป็นว่า ชัดเจนนะคะ ภาระในเรื่องการงานการเงิน ในเรื่องหนี้สินค่อนข้างชัดชัดชัดมาก ถ้าคุณเข้ามาดูแล้วคุณเป็นคนหนึ่งที่มีภาระที่ต้องแบกในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องการเงินการทอง พลังงานนี้เป็นของคุณ 100% นะคะ 100% ด้วย ใครที่ไม่มีภาระในเรื่องของการงานการเงินสามารถออกไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ใช่พลังงานคุณ เพราะมันค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่ามันพัวพันหนักหน่วงทีเดียว ในเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะ ในเรื่องการงานการเงินที่ตอนนี้ก็คือหมุนไปหมุนมาสะสางไม่ลงตัวสักทีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเครียดด้วย หาทางออก มันมีแหละ แต่มันก็น้อยใช่ไหมคะ ยากๆเนาะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ คือเรื่องความรักเนี่ยกลายเป็นเรื่องเล็กทีเดียวเมื่อเทียบกับเรื่องของการเงิน ความเป็นอยู่ ปากท้อง นะคะ ดูสิ พี่ไพ่อยากบอกอะไร The World มันอยู่ใบสุดท้าย มันเป็นไพ่จบนะคะ ไพ่จบ ผสมกับไพ่ที่เริ่มต้นใหม่ คือมันจะเรียกว่าดีหรือไม่ดีก็ไม่แน่ใจนะคะ ด้วยความ10ถ้วย 2ถ้วย มันเป็นไพ่พลังงานในแง่ของความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ ตามด้วยคิงไม้ มันเป็นความปรารถนา มันเป็นอะไรที่แบบ แรงกล้าในเรื่องนี้นะคะ แต่มันปิดท้ายด้วย The World เหมือนสิ่งเหล่านั้นมันจบแล้วนะคะ เนี่ย ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ กับความรักที่ดี กับความสัมพันธ์ที่มันแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ย มันได้จบลงแล้ว แล้วมันก็ได้เริ่มต้นแล้วนะคะ เริ่มต้นอะไร ทำไมจบ ทำไมเริ่ม ทำไมเก็บ มาอีกละ ใบใหญ่ทั้งนั้นเลย โอ้ พลังงานวันนี้มาแปลก แปลกมากจริงๆ เหมือน ชีวิตต้องเลือก มากๆสังเกตสองไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้ชี้ขึ้นเหมือนกัน ชี้ขึ้นเหมือนกัน สองคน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  ทั้งบุญและก็บาป ให้สังเกตสองใบนี้นะคะ The Star มันเป็นไพ่ของความหวัง มันเป็นไพ่ของการเยียวยา แต่พอมาเจอสองใบเนี้ย มันเป็นพลังงานที่ สำหรับแม่หมอนะ เห็นไหมคะ The Hierophant แล้วก็ Devil ทั้งบุญทั้งบาป นั่นแสดงว่า ในความสัมพันธ์ เนี้ยมันมีความผูกพันแบบ ลึกซึ้งแน่นแฟ้ง แล้วก็หนักหน่วง มากๆนะคะ มากๆมากๆจริงๆบางทีมันอาจจะเป็นไปได้นะคะ ว่าในความสัมพันธ์นี้อาจจะเคย เป็นครอบครัวกันมาก่อน อันเนี้ย ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คือเป็นครอบครัวกันมาก่อนหมายความว่าเคย มีประสบการณ์ร่วม เคยอยู่ด้วยกันเคยมี สถานะบางอย่างที่ผูกพันกันแนบแน่นนะคะ มาอย่างยาวนานด้วยนะคะ ถ้าไม่ยาวนานก็คงลึกซึ้งแบบลึกซึ้งมากๆตัดกันยากตัดไม่ขาด นะคะ อันนั้นคือหนึ่ง และอีกหนึ่ง มันก็คือมันมีความซับซ้อนในความสัมพันธ์นะคะ ทำไม แม่หมอถึงรู้สึกว่าพลังงานวันนี้เป็นพลังงานที่ แปลกประหลาด เพราะมันเป็นพลังงานที่ มันซับซ้อนในความสัมพันธ์จริงๆอะนะคะ ถ้าเป็นความซับซ้อนที่เป็นปกติ ก็คือมันก็จะมีแบบรักสามเศร้ามีมือที่สาม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันเนี้ย มันเป็นเศร้ามันเป็นเศร้าสองเศร้า ที่ ที่มัน ไม่จบกันง่ายๆนะคะเป็นเศร้าสองเศร้าที่มีมือที่3มือที่4มือที่5มีหลายๆมือนะคะ มาซ้อนในความสัมพันธ์นี้ด้วยค่ะแปลกมาก มันเป็นความสัมพันธ์ ที่ลึกลับซับซ้อนมากๆนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ ยังไงนะ มันไม่ได้มีแค่1แค่2แค่3นะคะ ดูมันมีเงื่อนงำมาก ไปกว่านั้น อีกนะคะ เป็นลับของลับ คือ มันไม่ได้ทำผิดแค่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ มันลับจริงๆนะคะ อธิบายไม่ถูก แม่หมออธิบายไม่ถูกแต่รู้แค่ว่ามันซับซ้อนมากๆในความสัมพันธ์นี้ ยังไง มันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ มันมีเรื่องเงินมันมีการเรียกร้อง อะไรบางอย่าง บอกเลยนะคะ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มันซับซ้อนนี้ มันเป็นเรื่องที่จะต้องเกิด คือ ถึงซับซ้อนแค่ไหน แต่ความสัมพันธ์นี้มันก็ ไม่ใช่ความลับแล้วมันมีคนรู้แล้ว และในความสัมพันธ์นี้มันมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย The Sun นะ The Sun อย่างที่อธิบายไป ว่าคือทุกคนรู้ว่า The Sun นี่มันจ้ามันสว่างมันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เนี่ย มันเป็นเช่นนั้น หรือจริงๆแล้ว มีใครบางคนไปเจอความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าเขา มีลูกมาก่อนแบบนี้ได้ไหมนะ คือจริงๆตอนนี้แม่หมอเดาล้วนๆนะคะ คือเดาจริงๆ ถ้าคุณ ติดต่อหรือว่ากำลังมีความสัมพันธ์ กับชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งคนที่อายุต่างกันมากๆเนี่ย คืออาจจะต้องระมัดระวัง ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบตัวคนเดียวอาจจะไม่ได้โสด คือเขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานการมีลูกติดอะไรที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ก็เป็นไปได้นะคะ และพระอันหนักอึ้ง คือดูเหมือนจะเป็นความรักดีๆพึ่งพาได้มั่นคงได้นะคะ คือ ถอดใจไปแล้ว รู้นะคะว่าถอดใจไปแล้วแหละ อะไรที่เคยวาดฝันอะไรที่เคย คิดภาพไว้นะที่มีต่อกัน คือมันจบไปแล้วล่ะคือมันจบไปแล้วล่ะ จบจริงๆนะ เจ็ดไม้เนี่ย ไม่ได้ว่าจะสู้ต่อนะคะแต่มันเหมือนเป็นการตั้งการ์ด นะคะตั้งรับ เพื่อปกป้องตัวเอง Tower ก็คือมันจบไปแล้วมันพังไปแล้ว เหรียญ คืนไปแล้วนะคะ ได้มาให้ไป The Wheel of Fortune มันผ่านมาแล้วนะคะ ไอ้สถานการณ์ที่มันจบ มันได้รู้กันไปแล้วมันเปิดเผยกันไปแล้วนะคะความซับซ้อนที่ว่า คือรู้อยู่แล้วนะคะรู้ไปแล้ว มันไม่ใช่ความลับแล้ว ต่อให้ซับซ้อนขนาดไหนก็น่าจะรู้ไปแล้วนะคะ ไพ่ออกมาอย่างนี้ เอาจริงๆนะคะแม่หมอเดานะ แม่หมอสับสนในความสัมพันธ์นี้จริงๆมันซับซ้อนซ่อนเงื่อน สี่ดาบ สี่ถ้วย คือ ตอนนี้อาการนี้เลย สี่ดาบสี่ถ้วยคือพักเบรกพักเหนื่อยไม่อยากรับรู้ อะไรแล้วไม่อยากรับผิดชอบความรู้สึกอะไรใดๆแล้วนะคะไม่อยากทำสงครามประสาทกับใครทั้งนั้นนะคะอยากพักไม่รับรู้อะไรเลย สามดาบ เจ็บ เจ็บมากนะคะ ก็น่าจะเจ็บ เครียดด้วย หนึ่งถ้วย เป็นหนึ่งถ้วยที่แบบ แหลมมา กับบรรดาไพ่ทั้ง4ใบเนี่ยนะฮะ เรียกว่า มาแล้วไม่ช่วยอะไรเลย <laughs> มีความเจ็บปวด ที่เจอนะคะ มันเหมือนกับว่า คือความรู้สึกความรัก ที่ให้ไปอ่ะ มันเจ็บ เหมือนให้ความรู้สึกผิดคนนะฮะ แปดถ้วย เก้าเหรียญ ห้าไม้ โอเค นี่ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้ดูไพ่ด้วยวิธีนี้ด้วยวิธีการเปิดหมดสำรับนะคะ เพื่อป้องกันความสับสน <coughs> ของตัวแม่หมอเอง เอาล่ะ เข้าใจละ นะคะ คืออย่างนี้ คือมันอาจจะเป็น <coughs> ขออภัยค่ะ คือมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทับซ้อนแล้วก็ค่อนข้าง สับสน ในความสัมพันธ์ นะคะ คือ จะอ่านในมุมไหนดี คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความซับซ้อนเชิงซ้อนนะคะ อย่างที่ แม่หมองงๆในเบื้องต้น แต่พอเปิดไปเปิดมานะคะ ก็พอจะรู้ว่า คือจริงๆแล้วมันมีความเสียใจ นะคะ ที่ ผ่านระยะเวลาของการที่แบบ เรียกว่ายังไงนะ เรียกว่าให้ความหวัง เรียกว่าหลอกตัวเอง เรียกว่าอยู่ในหลายๆจุดนะคะ กว่าจะพาตัวเองมาอยู่ จุดนี้ได้ จุดนี้หมายความว่า จุดที่เราสามารถ ก้าวผ่านความเรื้อรัง ความเสียใจ ความหนักหน่วงนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่า ใครก็ตามนะคะ ที่กำลังออกจากความสัมพันธ์ที่มันเรื้อรัง ที่มันเจ็บปวดอยู่ คุณจะต้องผ่านด่าน ที่หนึ่ง ผ่านด่านของตัวเองอะนะคะ ว่า จะไปหรือจะถอยหลังอะไรยังไง คือมันจะมีอะไรแบบเนี้ยมาให้คุณต้องตัดสินใจ ต้องเลือกอยู่ตลอดทางนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม สิ่งที่คุณจะได้พบผ่านในอนาคตก็คือคุณจะได้เจอความรักที่มันดีๆนะคะ จริง คุณจะได้มีการออกเดินทางนะคะ พลังงานของคุณ จะได้เจอคนใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆที่คุณคุ้นเคย คนใหม่ๆ จะไม่ได้ใหม่ถอดด้ามซะทีเดียว อาจจะเป็นคนใหม่ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตคุณในอดีตก็เป็นได้ เคยเจอเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ และแน่นอน 10 ดาบเนี่ย ความเจ็บปวดทุกอย่างมันจะสิ้นสุดลงนะคะ สี่ไม้ คุณจะเจอกับความรักที่มันมั่นคงอะนะคะ คือความรักที่มันมั่นคงอย่างที่แม่หมอเคยบอกไปนั่นแหละว่า คือมันมีความมั่นคงในหลายๆด้านในหลายๆของความสัมพันธ์นะคะ มันไม่เสมอไปว่าเราจะต้องไปเจอ ความรักที่อาจจะเป็นคู่รักนะคะไม่เสมอไปคุณจะเจอความรักที่มันเป็นความรักจริงๆอะนะคะไม่ว่าจะใครก็ตามกัลยาณมิตรในอนาคตนะที่เป็นสีไม้ที่เป็นเหมือนบ้านนะคะที่จะทำให้คุณ วางใจสบายใจเมื่ออยู่กับเขาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันได้ คนคนนั้นในอนาคตจะทำให้คุณ เรียกว่า ละวางความเจ็บปวดได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าตอนนี้นะคะในความซับซ้อนนั้นอันนี้เดานะคะมันอาจจะเกิดจากการว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ทั้งสองฝั่ง มัน มาเจอกัน ด้วย ความผิด จารีตประเพณีวัฒนธรรมคือ มันเกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันในห้วงเวลาที่ ไม่ควรจะต้องเกิดนะคะ มันผิดผีไปหมดเลย นะคะมันไม่ควร มันไม่เหมาะมันมีขอบเขตมันมีข้อจำกัด ที่ ถ้าอยู่ด้วยกันคือมันผิดไปหมดเลยนะคะ อธิบายอย่างนี้ดีกว่า เนาะไอ้ความซับซ้อน ที่แม่มองงงๆนะคะ มันน่าจะเป็นเช่นนั้นเนาะ แต่มันจะจบนะคะเพราะด้วยความที่มันมีความซับซ้อนแต่มันก็มีคำตอบ ในความซับซ้อนนั้นนะคะมันเหมือนมีคำตอบที่มาเฉลยเองเรื่อยๆนะคะเหมือนมีความจริง ปรากฏเรื่อยๆ ในทุกคำถามที่มันค้างคาในใจ มันก็จะได้คำตอบแบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างทางที่เราแบบเจ็บปวดหรือต้องทำใจนะมันก็จะมี อะไรแบบนั้นให้เราแบบ อ๋ออ๋อเออเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ จนในที่สุดเราก็จะ ละวางปล่อยวาง หรือทิ้งความเจ็บปวดนั้นได้แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองได้จริงๆนะคะ มันเป็นเช่นนั้น ใบสุดท้ายคือสี่ไม้คือยังไงก็ดีนะคะ10ดาบแล้วก็4ไม้9ไม้เนี่ยมันเหมือนเป็นคนที่แบบ ผ่านอะไรมาเยอะมากไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไปแล้วนะคะ เป็นอย่างนั้นเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถามว่าการดูในคลิปนี้ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อาจจะอยากจะบอกแค่ว่า คุณไม่ต้องกังวลนะคะว่าความเจ็บปวดมันจะอยู่กับคุณไป ตลอดชีวิต หรืออีกนานเท่านานไม่นานนะคะ ไม่นานหรอก คุณจะทำใจได้เรื่อยๆ พอจังหวะหนึ่งก็จะทำใจได้แบบเร็วมากๆนะคะ คือมันจะเรื้อรังแค่ในช่วงแรกๆ เท่านั้นแหละ พอผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะ พอเราได้รู้อะไรที่มันแบบชัดเจนแจ่มแจ้ง รู้นิสัยของบางคนนะคะ รู้เช่นเห็นชาติ พูดคำนี้แรงไปไหม เราก็จะทำใจได้เองนะคะ ในบางสถานการณ์เนาะ ว่า อ๋อ การที่คนคนนี้ออกไปจากชีวิตเรามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ก็จะประมาณนั้นเนาะ เอาเป็นว่า ใครที่ดูมาจนจบนี่แม่หมอขอขอบคุณมากนะคะ เพราะว่า วันนี้ ทั้ง ไพ่พลังงานไพ่ แล้วก็ตัวแม่หมอเองก็ยังยอมรับนะคะว่า ไม่เคลียร์ไม่กระจ่าง ในการอ่านสักเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่า นั่นแหละ ก็อย่างที่ทุกคนดูมาตลอดนะคะ ไม่เป็นไร หวังว่าคลิปหน้าแม่หมอจะอ่านไพ่ได้เคลียร์กว่านี้สำหรับวันนี้ถ้าใครยังรู้สึกงงสงสัยอยู่แม่หมอขออภัยด้วยจริงๆนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นพลังงานที่ซับซ้อนจริงๆนั่นแหละนะคะ มีหลายเหตุการณ์ที่มันถอนซับ กันอยู่เนาะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดหวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ